สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็มีเมนูขนมอบมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ เมนูที่เราจะทำในวันนี้นะคะ มีชื่อเมนูว่าคุกกี้ครีมชีสค่ะ เป็นเมนูขนมที่รับประทานได้โดยไม่เลี่ยนเลยนะคะ วัตถุดิบที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมก็จะมีแป้งเค้ก หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมค่ะ เนยเค็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ครีมชีส หกสิบ กรัมค่ะ น้ำตาลทรายละเอียด หกสิบ กรัม สามารถปรับเพิ่มลดได้ตามชอบนะคะ เบกกิ้งโซดา หนึ่งทับสี่ ช้อนชา แล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์ แล้วก็ช็อกโกแลตชิพเนี่ย เพื่อนๆสามารถใส่ได้ตามชอบ หรือใครจะไม่ใส่เลยก็ได้นะคะ เมื่อเราทราบวัตถุดิบแล้วเราก็จะไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากนำเนยมาตีให้เขาคลายตัวนะคะ วันนี้เนี่ยเราใช้เนยเค็ม แต่ว่าถ้าหากว่าเพื่อนๆใช้เนยจืดเนี่ยจะต้องใส่เกลือลงไปในส่วนผสมประมาณ หนึ่งทับสี่ ช้อนชานะคะ เมื่อเราตีเนยจนคลายตัวดีแล้วเนี่ยเราก็ค่อยๆทยอยใส่น้ำตาลค่ะ โดยน้ำตาลนี้เราจะแบ่งใส่ประมาณ สามถึงสี่ รอบนะคะ เมื่อใส่น้ำตาลแล้วเราก็จะตีไปเรื่อยๆจนกว่าเนยจะขึ้นฟูค่ะ สังเกตได้ว่าเมื่อเนยขึ้นฟูเนี่ยสีของเขาจะอ่อนลงค่ะ หลังจากที่ตีเนยจนขึ้นฟูดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ครีมชีสลงไปค่ะ แล้วเราก็จะตีให้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเข้ากันดีนะคะ เมื่อเนยและครีมชีสเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่แป้งลงไปค่ะ เราจะร่อนแป้งแล้วก็เบกกิ้งโซดารวมกันนะคะ ร่อนลงไปในส่วนผสมที่เราตีไว้เมื่อสักครู่ได้เลยค่ะ เมื่อร่อนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้ไม้พายตะล่อมให้แป้งกับส่วนผสมของเนยเนี่ยพอเข้ากันนะคะ เวลาที่เราใช้ตะกร้อมือไฟฟ้าเนี่ยเขาจะได้ไม่ฟุ้งค่ะ จากนั้นก็ใช้ตะกร้อไฟฟ้านะคะ ตีให้เขาพอเข้ากันค่ะ อย่าตีนานเกินไปนะคะ ไม่อย่างนั้นเนื้อแป้งของคุกกี้ของเราเนี่ยจะเหนียวแล้วก็ไม่ฟูค่ะ เมื่อแป้งแล้วก็ส่วนผสมของเนยเข้ากันดีแล้วเนี่ย สุดท้ายเราก็จะใส่พวกเครื่องต่างๆลงไปนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าถ้าใครไม่ชอบช็อกโกแลตชิพหรือว่าเม็ดมะม่วงเนี่ย ก็ไม่ต้องใส่เลยก็ได้ค่ะ จะทำเป็นคุกกี้เปล่าๆเลยก็ได้ เอาตามที่เราสะดวกนะคะ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมของเครื่องเนี่ยเข้ากันดีกับตัวแป้งนะคะ จากนั้นเราก็จะนำเขาไปกดลงพิมพ์ได้เลยค่ะ วันนี้เราใช้เป็นสกู๊ปไอติมตักนะคะ ตักให้เขาเป็นลูกๆแบบนี้ค่ะ โดยระยะห่างระหว่างชิ้นเนี่ยเราไม่ต้องเว้นมากนะคะ เพราะว่าคุกกี้ตัวนี้เนี่ยเวลาที่อบแล้วเขาจะไม่บานออกมาเยอะค่ะ หลังจากที่เราตักคุกกี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะใช้ช้อนเนี่ยกดให้เขาแบนลงนิดนึงนะคะ ถ้าหนาเกินไปเดี๋ยวจะอบสุกยากค่ะ เมื่อกดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำคุกกี้เข้าอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศาไฟบนล่างนะคะ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที แล้วแต่เตาอบของแต่ละบ้านนะคะ เมื่ออบเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาขนมแบบนี้ค่ะ พักเอาไว้ให้เขาอุ่นตัวลงแล้วเราค่อยนำไปเสิร์ฟหรือว่านำไปเก็บใส่ขวดโหลนะคะ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูคุกกี้ครีมชีสของเราในวันนี้ ทำง่ายไม่ยุ่งยากแล้วก็อร่อยได้ไม่เลี่ยนด้วยค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ